โคกหนองนา เหมาะสำหรับคนที่ขยันเฮ็ดขยันทำ แล้วก็โคกหนองนานี่ เฮ็ดแบบรีบร้อนบ่ได้ เราต้องเฮ็ดแบบใจเย็น เพราะว่าบ่ว่าสิเรื่องทุน บ่ว่าสิเรื่องกำลังคน ปัจจัยหลายๆอย่างนำสู่ความสำเร็จครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการพาชมสวนกับบ่าวเเขกเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่โคกหนองนาของแม่อั่วเนาะครับเนาะกับพื้นที่สี่ไร่พื้นที่สี่ไร่กับโคกหนองนาซึ่งอายุตอนนี้ก็อายุประมาณสามปีครับพี่น้อง อายุโคกหนองนาสามปี ซึ่งตามที่บ่าวเเขกว่าการทำโคกหนองนา จะใช้เวลาหลายนะครับในการพัฒนาโคกหนองนา ในการเริ่มต้นเฮ็ดโคกหนองนาพืชที่ เหมาะ การกับการเพาะปลูกที่สุดนะครับเด้อก็จะเป็นพืชล้มลุกเพราะว่าใช้ทุนน้อย โดยเฉพาะอ่าเจ้าของสวนเพิ่นแม่อั่ว เพิ่นก็ได้ ปลูกพืชล้มลุกไปก่อนน่ะนะครับเพราะว่าสามารถ สร้างรายได้อย่างรวดเร็ว สามารถเอาเงินทุนมาพัฒนาโคกหนองนามาใส่จ่ายในหัวในสวน ได้อย่างรวดเร็วนะครับก็เฮ็ดให้โคกหนองนาเปลี่ยนไปต่อได้ อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่ง ตามที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงขาวซึ่งอายุหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนก็ให้ผลผลิตแล้ว พริกกะเหรี่ยงขาวที่ปลูกอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นระบบสปริงเกอร์ซึ่งระบบน้ำตอนนี้ระบบน้ำของเพิ่นนี่เพียบพร้อมเลยเด้อครับเด้อ ระบบน้ำเพียบพร้อมแล้วแต่ว่า พืชสวนก็ยังบ่ทันเต็มนะครับ ก็ยังขาดปัจจัยเรื่องทุนเนี่ยอยู่ ก็ต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มปลูกมาเนี่ยแหละครับต้นไม้ใหญ่บ่ว่าจะเป็นต้นบักม่วงนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นต้นลิ้นจี่หรือว่าจะเป็นต้นอ่า อืมฝรั่งกิมจูก็มี ซึ่งมองที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่เป็นโฮงเป็นหยังนี่คือ เพิ่นมุ่งไว้ปลูกผักชีเมื่อกี้เพิ่นปลูกผักชีนะครับเนาะมองนี้ก็มองเพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์นั่นนะเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ด อ่าจะเป็น พืชอย่างเช่นเบี้ยบักพริกนะเป็นเบี้ยต้นไม้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่พักที่อาศัยนั่นนะ ก็จะมีข้องใส่ไก่นะครับเนาะ ก็อายุสามปีกัน ก็ถือว่ามีการพัฒนาไปเรื่อยๆก็คนเฮ็ดก็บ่หลายครับคนเฮ็ดก็สองคน คนที่ทำโคกหนองนาพื้นที่สี่ไร่มีแค่สองคนรายได้ในสวนนี่ก็จะเป็นพวกพืชล้มลุกเป็นหลักก่อนนั่นนะครับ ซึ่งเห็นตอนที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็ อืม ก็อาจจะแนวว่ารายได้ อาจจะ บ่ทันมั่นคงปานใดแต่ว่าก็ถือว่า อ่าอาศัยพืชล้มลุกที่ ให้ผลผลิต อยู่อย่างต่อเนื่องนั่นนะครับ แต่ว่าการที่เฮ็ดโคกหนองนานี่มันต้องอาศัยความขยันนั่นนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกแล้วถ้าเราปล่อย ปล่อยไว้เลยนี่ถ้าเราขุดคลองแล้วเราปล่อยไว้เลยนี่ มันก็สิบ่มีพืชหยังเกิดขึ้นแม่นบ่ล่ะครับแต่ว่านี่สำหรับสวนนี่เจ้าของเพิ่นนี่ ขยันแฮงเด้ปีหนึ่งปีหนึ่งเพิ่นได้หลายแสนนะครับ จากการ ขายอ่ะ พืชอันเล็กๆน้อยๆที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นปลูกอยู่ตลอดนั่นนะเพราะว่าพื้นที่สี่ไร่เนาะเบิดชุดนี้เขาก็ปลูกชุดนั้นชุดนั้นชุดนั้นไปเรื่อยๆนั่นนะ เบิ่งพืชใหญ่ของเพิ่นตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาตัวยอดพืชใหญ่ได้แล้วมันนี่หลังจากอายุ 3 ปีครับพี่น้องกัน พัฒนาพืชใหญ่บัดนี้เริ่มเอาพืชใหญ่มาแซมโดยเฉพาะ อ่าต้นบักต้องหรือว่าต้นกระท้อนนี่กระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายอย่างดีนี่ นั่นเห็นว่าเขาเริ่มมีทุนต่อยอดมาต่อยอดสวนแล้วเด้ เริ่มสิมีทุนมีหยังอ่าเริ่มปลูกต้นกล้วยปลูกต้นหยังขยับขยายไปแล้วอีกจังหน่อยนี่ก็จะกลายเป็นสวนใหญ่เด้อ่าต้นบักพร้าวก็มีนั่นนะต้นบักพร้าวอ่าระบบน้ำก็ เริ่มสิ เริ่มสิเพียบพร้อมเริ่มสิบ่บ่บ่แห้งแล้วนะแต่ก่อนมาไทยอาจสิแห้งแล้งเนาะครับเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ระบบน้ำอืมถือว่า ระบบน้ำเพิ่นดีเลยอ่าตัวนี้ก็จะเป็น สะดือโคกหนองนาหรือว่าสะดือน้ำเนาะครับเนาะตัวนี้สะดือน้ำ น้ำทุกส่วนทุกส่วนที่มารวมลงนี่นะครับน้ำทุกส่วนทุกส่วนของโคกหนองนาที่มารวมลงนี่ ก็สิเป็นสะดือน้ำนะครับสามารถกักเก็บน้ำได้หลายเลือกแห้งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ถือว่าเลิกแห้งนั่นนะเป็นสะดือน้ำสะดือโคกหนองนาที่ตั้งอยู่กลางโคกหนองนาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นต้นลำไยซึ่งต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มมีเนี่ยแหละอาจจะบ่หลายเพราะว่าก็ ถือว่า ก็รายได้จากสวนก็หลายอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ใส่ไปในหลายทางนะครับเพราะว่าการใส่จ่ายอย่างอื่นนำแน่นะครับ นี่เห็นบ่ต้นบักม่วง กะม่วนใหญ่ก็มีม่วนปลูกแต่เริ่มแรกเนาะอ่าในสวนนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เริ่มลงต้นบักพร้าวเด้อครับเด้อ กะมีหกเนี่ยเพราะว่าการเฮ็ดโคกหนองนาพื้นที่สี่ไร่เพิ่นเฮ็ดแค่สองคนเนาะครับเนาะ เออก็สิมีหม่องว่างหม่องหยังเนี่ย คือหม่องว่างนี่ก็สิบ่ได้ว่างอยู่ตลอดเพิ่นสิพัดต้นไม้ปลูกปลูกไปเรื่อยๆนะครับมันก็ปลูกตามดูแลไว้นะ อืมก็ต้นไม้ใหญ่ก็ว่างไว้นำ ก็สิมีหญ้าหกแน่เด้อพี่น้องเด้อก็สิมีหญ้าหกแน่เพราะว่าหม่องนี้ เพิ่นยังบ่ทันได้ปลูกมานะลางเที่ยเพิ่นก็ปลูกมาทางนี้ ก็คือพื้นที่ พื้นที่มันหลายแห่งนั่นนะเพิ่นก็ปลูกบ่ทันทั่วนั่นนะบ่าวเเขกก็สิพาพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมตัวนี้ใช้ต้นทุนในการขุดโคกหนองนา หนึ่งแสนสี่พัน บาทครับพี่น้องหนึ่งแสนสี่พัน บาท กะเพิ่นก็น่าจะคืนทุนล่ะเพราะว่า ก็ปลูกพืชล้มลุกมาหลายปีแล้วนะครับ หม้องนี้ก็จะไปเฮ็ดเป็นที่พักอาศัยแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดก็ อ่าฮอยเก่าเพิ่นสิปลูกบักเขือส้มเนาะครับเนาะหม้องนี้เนาะ ก็เก็บหน่วยเบิดแล้ว คือคนสองคนในการเฮ็ดโคกหนองนาเนาะ ก็อาจจะปลูกบ่ทั่วปานใดนะครับ แต่เพิ่นก็สับหม้องสับหม้องไปเรื่อยๆตอนนี้โคกหนองนาของเพิ่นเนาะก็ถือว่า อ่าน้ำเริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วหลังจากที่เจอความแห้งแล้งไปเมื่อกี้เนาะครับเนาะปีกายนี่ก็เจอความแห้งแล้ง ตกมาปีนี้ห่วยอุดมสมบูรณ์คักเด้พี่น้องครับ อืม ถือว่า ฝ่าวิกฤตได้แล้ว แล้วสวนหม่องนี้จะเป็นโหระพาเด้อโหระพาช่วงนี้โลละสี่สิบบาทครับพี่น้องโลละสี่สิบบาท เพิ่นก็ปลูกโอ้ โอ้หลายเติบเด้โหระพานี่ไปน้ำฟังขว้างใส่ไก่กับบ่อึดน้ำเห็นบ่ระบบน้ำเพียบพร้อมอย่างดีเลย นี่แหละที่บ่าวเเขกว่าการทำโคกหนองนา เฮาต้องเริ่มจากเล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วเพิ่นจกกว้างก็จริงแต่ว่าเพิ่นเริ่มเฮ็ดจากน้อยๆไปหลายๆนะครับ จกพื้นที่เพิ่นกับบัดนี้เห็นว่าเพิ่นปลูกบ่ทันเต็มนั่นนะ ก็คือเพิ่นปลูกจากน้อยๆไปหลายๆเบิ่งกำลังเจ้าของปลูกไปปลูกไปเดี๋ยวนี้ก็ ต้นไม้ก็ยัง ขยายมาบ่ทันทั่วอยู่หั่นนะครับ ก็ด้วยเรื่องต้นทุนนำเนี่ยเพราะว่า นอกจากการขุดโคกหนองนาแล้วก็ต้องวางระบบน้ำนะระบบน้ำที่พี่น้องเห็นจังซี่ละนี่ก็คือ อ่าระบบสปริงเกอร์นี่ต้องวางให้ทั่วสวน เพราะว่าเราจะได้ดูแลหัวดูแลสวนอย่างง่ายนะเราบ่จำเป็นต้องย่างหดสวนยาก คือระบบสปริงเกอร์ จริงๆแต่โคกหนองนาซื่อๆก็สี่ไร่แต่ว่าหุ่นต้นกล้วยเนี่ยเห็นไกลๆเหมือนกัน เพิ่นกำลังสิวางแผน ขยายพื้นที่ออกไปอีกนะครับ ต้นกล้วยก็ยังปลูกบ่ทันทั่วดอก แต่ว่าก็เออ อ่าตาอ่อนซ้อนนำเพิ่นอยู่หั่นนะครับ คือบ่อนี่ก็อืม ก็มีปลาหลายนะครับเป็นปลาเลี้ยงแบบธรรมชาติ จริงๆแล้วก็ ถ้า ผู้เพิ่นเฮ็ดแบบ ถือว่า ทุนน้อยเน้นกำไรก็สิแนวเบิ่งอาจจะ บ่บ่บ่สวยงามปานใดแต่ว่าหั้น ถือว่าสวนนี่สร้างรายได้หลายเดะครับ สร้างรายได้ปีละ หลายแสนอยู่นะ <laughs> เพราะว่าการปลูกพืชล้มลุกนี่ ถือว่า ได้ ได้เงินหลายเพราะว่าบ่าวเเขกก็เคยเฮ็ดนั่นนะอย่างเช่นการปลูกบักพริกเอยการปลูก บักอึเอยการปลูกอ่า หยังล่ะกะหล่ำอิหยังซี้นะตามฤดูกาลปลูกส่งนายทุน มันได้เงินหลายอยู่เดะ ได้เงินหลายเดะเพราะว่าเราปลูกจำนวนหลายแฮ่งได้เงินหลายนะ ซึ่งประกอบกับว่าเรามีโคกหนองนานำบัดนี้มันก็เลย แบบว่า อ่าตัดปัญหาเรื่องปัญหาน้ำไปเลยนะ น้ำก็คันสมมุติว่าน้ำใต้ดินเบิดนั่นว่าก็ดูดจากคลองไปหดสวนนั่นนะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่น บ่ได้ดูดจากคลองไปหดสวนนี่ตอนนี้เพิ่นดูดจากอ่าใต้ดินนะ เพราะว่า ถือว่าเริ่มจะลงตัวแล้วนะกับระบบน้ำแต่ว่าต้นไม้ก็ยังบ่ทันหลาย ต้นไม้ก็ยังบ่ทันหลายเอออีกอย่างหนึ่งเด้อ โคกหนองนานี่เพิ่นก็ปลูกผักตั้งสาย เออแต่ละ รอบแต่ละรอบนี่เพิ่นปลูกบ่บ่คือกันเด้ลางเทื่อเพิ่นก็ปลูกบักถั่วปลูกบักแตง ปลูกบักเขือส้มปลูกบักพริก ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เออ แต่ว่าผลผลิตที่ได้ ตอนนี้เนาะก็มีมีกล้วยก็มีเด้ มีกล้วยก็มี นี่สาก็มี จักหน่อยนี่คันบักพร้าวเพิ่นประสบความสำเร็จเนาะบักพร้าวเพิ่นใหญ่ซึ่งบักพร้าวนี่ใช้เวลาปลูกหลาย นั่นนะ มะพร้าวใช้เวลาปลูกเยอะ ก็ อาจสิหลายปีอาจจะใช้เวลาสองสามปีหรือเปล่าเพราะว่าปีนี้เพิ่นเพิ่งลงบักพร้าวเนาะครับเนาะ ปีนี้เพิ่งลงบักพร้าวนี่แหละคือว่าเขียกว่าการเฮ็ดโคกหนองนานี่ ก็ใช้เวลาโดนพอสมควรนั่นนะสำหรับผู้อยากเฮ็ดอยากทำเนาะครับเนาะ ก็เก็บทุนจักก้อนหนึ่ง เก็บทุนจักก้อนหนึ่งขุดโคกหนองนาหรือว่า วางแผนระบบน้ำนั่นนะแต่ว่าโคกหนองนานี่ใช้เวลาโดน ใช้เวลาโดนในการพัฒนาแต่ว่า เฮาพัฒนาแล้ว หลังจากที่เฮาพัฒนาแล้วนั่นนะ มันก็จะเป็นความมั่นคงทางด้านอาหาร ความมั่นคงทางด้านอาหารให้ให้พี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อสวนนี่ อีกบ่กี่ปีอีก สองสาม ปีข้างหน้า ถ้าบักพร้าวเพิ่นใหญ่ หมากไม้ที่เพิ่นปลูกนั่นนะ มันใหญ่ก็สิ เกิดงามบัดนี้ อืม น้ำที่ใช้ในสวนนี่ก็จะเป็นระบบ น้ำโซลาร์เซลล์นะครับเด้อระบบน้ำโซลาร์เซลล์มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่สี่แผง โอ้แปดแผงมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แปดแผงแล้วก็ มีปั๊มซัมเมอร์อยู่สองบ่อนี่ก็คือบ่อหนึ่งแล้วก็ นี่ก็คือบ่อหนึ่งนั่นนะครับเออถือว่าอุดมสมบูรณ์แล้ว นี่ น้ำก็เตรียมสาปลอไปเลยถ้าระบบน้ำสมบูรณ์ แต่ว่า เจ้าของเพิ่นยังเฮ็ดบ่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 ทันทั่วนั่นนะครับ อ้าวตัวนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง สวน อ่า ผักตังสายนะครับเด้อผักตังสายนี่ตัวนี้ นี่ผักตังสายก็ปลูกหลายนั่นนะเพิ่นปลูกมาแล้วอ่ะ สามสี่ เดือนแล้วเด้ผักตังสายก็ได้ สามสี่ เดือนต้องเก็บ เก็บใบขายนั่นนะครับบ่ได้ขายลกต้นเด้เก็บเป็นใบเป็นใบขาย ขายมานี่ สามสี่ เดือนละรายได้ก็หลายได้ครับผักตังสายนี่เห็นบ่อืม เห็นบ่บ้าแค่ว่า แต่ว่าปานนั้นยังใช้พื้นที่บ่ทันเบิดเลยเพราะว่าพื้นที่หลายแฮงพื้นที่สี่ไร่ในโคกหนองนา ระบบน้ำก็วางไป นี่ การวางระบบน้ำเพิ่นสิวางเป็นระบบแนวนี้นั่นนะครับพี่น้องครับนี่ นี่คือระบบน้ำ แบบ ถือว่าถ้าสิให้อุดมสมบูรณ์ต้องวางระบบน้ำแนวนี้เด้อครับเด้อนี่นี่ นี่ความชุ่มชื้นที่ไปทั่วสวนเลยนี่ เออแต่ว่าตอนนี้ก็ ด้วยงบประมาณในการลงทุนของเพิ่น ก็ เพิ่นค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆถ้าเราเฮ็ดเทื่อละหลายเฮาก็อาจสิเฮ็ดบ่ไหวถ้าจำ จำนวนคนเฮาน้อยกำลังคนเฮาน้อย เฮาก็ค่อยเฮ็ดเทื่อละน้อยแต่ว่าสาเหตุที่เพิ่นขุดเทื่อละหลายจั่งซี้ก็คือโครงการหลวงเพิ่นช่วยนั่นนะโครงการหลวงเพิ่นมา เพิ่นขุดให้ฟรีบัดนี้ก็ก็เลยเป็นโอกาสของเพิ่น เป็นโอกาสของเพิ่นได้โอกาสได้โคกหนองนาพื้นที่สี่ไร่ สามสี่ไร่นี่ล่ะ ก็ได้โคกหนองนาพื้นที่ประมาณ สามสี่ ไร่นี่ล่ะ อ่ะเออ ก็เลยได้โอกาสก็ขุดไว้ก่อนนั่นนะครับ บัดนี้เพิ่นก็ค่อยพัฒนาไปทีหลัง จริงๆแล้วสำหรับบ่าวเเขกนี่ถ้าสามารถสร้างรายได้ปีละหลายแสนนี่บ่าวเเขกก็ว่า มันก็ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแหละเด้แต่ว่า ถามว่ามั่นคงบ่ก็ยังยังบ่ทันมั่นคงเพราะว่ายังบ่ทันมี อ่า พืชใหญ่ ยังบ่ทันมีพืชใหญ่หลายนะครับแต่ว่าก็ ต้องอาศัยความขยันเพราะว่า ก็ ในระยะช่วงการพัฒนาโคกหนองนานี่สิยังเมื่อยนั่นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ลงตัวพืชใหญ่เพียบพร้อม แล้วพืชผลผลิตในสวนเป็นต้นไม้ใหญ่จั่งซี้นะ ก็สิเริ่มสบายขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเจ้าของสวนก็ยังเมื่อยอยู่เพิ่นก็บอกว่าโอ้ย เฮ็ดบ่ไหวว่าซั่น <laughs> เฮ็ดบ่ไหวปลูกยังบ่ทันทั่วอยู่ว่าซั่น <laughs> ปลูกยังบ่ทันทั่วแต่ว่าก็ เพิ่นก็พยายามปลูกเรื่อยๆ ผลผลิตในสวน ก็ตัวนี้ก็อย่างหนึ่งน่ะนะครับก็คือ การปลูกอ่า ผักตั้งสายผักตั้งสายก็งามเด้ในเมื่อน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วการปลูกพืชปลูกสวนก็เฮ็ดให้งามอันนะ เออ เฮ็ดให้งามให้หยังหั้นนะ ซึ่ง ใน ในน้ำก็มีปลานั่นนะมีปลากินมีพืชผักสวนนี่เพิ่นก็สิได้สาอยู่สองหน่วยเนาะครับเนาะสาอยู่สองสาอยู่สองลูกแล้วก็ อ่า คลองใส่ไก่ คลองใส่ไก่สองเส้น คลองใส่ไก่สองเส้นอ้อมพื้นที่นั่นนะครับ ล้อมพื้นที่แล้วก็ได้สะดือน้ำได้สะดือน้ำตัวหนึ่งนะ สะดือน้ำอยู่กลางโคกหนองนาเลย จุดเด่นของความอุดมสมบูรณ์นะ จุดเด่นของความอุดมสมบูรณ์ซึ่ง ตอนปีแรกอาจจะ น้ำบ่ทันหลายปานใด แต่อีกบ่ทันดนนี่ก็ถือว่า จะอุดมสมบูรณ์แล้ว หลังจากต้นบักพร้าวใหญ่ก็สิประมาณจักสองสามปี ใช้เวลาจักสองสามปีต้นมะพร้าวก็จะให้หน่วยมะพร้าวนี่จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวนี่จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมซึ่งปลูกตอนนี้ก็ยังบ่ทันทั่วสวนเพราะว่า ต้นพันธุ์ก็หลายเด้ต้นพันธุ์มีหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นปลูกบ่ทันแล้วแนวคนเฮ็ดอยู่สองคนเนาะครับเนาะ ก็ยังปลูกบ่ทันแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำนั่นนะ เพราะว่าการเฮ็ดเกษตรคันบ่อยากให้ลำบากเจ้าของคือ เฮาต้องค่อยเฮ็ดค่อยทำนี่ถ้าเฮา เฮ็ดรีบร้อนเฮ็ดหยัง ให้มันยากเจ้าของมันก็เมื่อยนั่นนะ การเฮ็ดเกษตรก็บ่หักโหมเกินไป การทำเกษตรที่ไม่หักโหมเกินไปคือความพอเพียงนั่นนะ เป็นความพอเพียงความพอประมาณของตัวตนเอง ไม่เดือดร้อนตนเองไม่เดือดร้อนคนอื่นนั่นแหละ ก็พาพี่น้องมีโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งอัปเดตสวนนี้จากที่เคย แห้งแล้ง จากที่เคยแห้งแล้งตอนนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์แล้ว น้ำล้นฮอดกันนาเลยบัดนี้ <laughs> เออนี่แหละ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประกอบด้วยความอดทนเนาะครับเนาะ กว่าเพิ่นสิฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ฮอดขนาดนี้ ขนาดยังสวนยังบ่ทันสมบูรณ์นั่นนะแต่ว่าก็พวกว่าเพิ่นสิฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ใช้เวลาหลายปี ใช้เวลา โอ้ ใช้เวลาประมาณสามปีน่ะดิ กว่าสิได้ปานนี้หั้นนะ นี่แหละที่ว่าอย่าว่าโคกหนองนาไม่ใช่ของทำง่าย มันต้องอาศัยความขยันอาศัยต้นทุนอาศัยเวลา อันนะ อาศัยหลายๆอย่างหลายเหตุหลายปัจจัยแล้วก็ความสม่ำเสมอในการ อ่าเฮ็ดโคกหนองนานั่นนะในการดูแล รายได้ที่ฉาบฉวยอีหลีกัน ที่เป็นพืชล้มลุก หั้นนะ เป็นพืชล้มล้มลุกที่สิสามารถอัน ซอยเฮาพยุงโคกหนองนาให้อยู่ได้หั้นนะแต่ว่าคันลงพืชใหญ่ซะเลยนี่ มันสิเป็นการลำบากกว่าว่าพืชใหญ่สิใหญ่นั่นนะเห็นบ่พืชใหญ่เพิ่นก็ปลูกเด้ โดยเฉพาะบักพร้าวนี่ปลูกหลายเลยนั่นนะ บักพร้าวเพิ่นก็ลงปลูกหลายเลย ในพื้นที่ว่างๆอยู่ตอนนี้นี่ว่างหันนี่เพิ่นปลูกข้าวโพดนะนะครับ นี่ตอซังข้าวโพดก็ยังมีเลย จริงๆแล้วกัน เพิ่นก็ปลูกแทบสิบ่มีที่ว่างหั่นล่ะแต่เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นปลูกพัดๆไปเรื่อยๆ ตาม ตามพื้นที่โคกหนองนาหั่นนะเพิ่นก็ปลูกพัดๆไปเรื่อยๆเบิดหม้องนี้ไปปลูกหม้องหันเบิดหม้องหันไปปลูกหม้องนี้นั่นนะ ก็คนบ่หลายก็ต้องปลูกในลักษณะนี้นะพัดไปเรื่อยพัดไปเรื่อย อ่ะเห็นบ่นี่ก็โคกหนองนาอีกหม้องหนึ่ง น้ำใสอุดมสมบูรณ์เด้ คลองก็บ่พังครับดินดินพื้นที่นี่จะเป็นดินเหนียวเหมาะสำหรับขุดโคกหนองนามากเลยเพราะว่า เป็นดินที่กักเก็บน้ำได้ง่าย น้ำบ่ระเหยเบิดนั่นนะน้ำบ่ระเหยเบิด นั่นเห็นบ่ที่บ่าวเเขกพาเลาะเบิ่ง อีกจักหน่อยนี่หม้องนี้จะเป็นพื้นที่เป็นป่าเด้อครับเด้อ มันจะเป็นป่าที่เต็มไปด้วย ผลไม้รากไม้เพราะว่าเพิ่นกำลัง อ่า เริ่มขยายทุนขยายหยังเริ่มหาต้นไม้มาปลูกแล้วนี่เห็นบ่ นี่ตัวนี้ก็เริ่มปลูกแล้วเริ่มได้ทุนซื้อต้นไม้ต้นตอกมาปลูกแล้ว เริ่มวางปอกวางที่โอ้ย นี่อุดมสมบูรณ์ได้บัดนี้จักหน่อยนี่ นี่ต้นบักนาวก็ปลูกเริ่มวางปอกวางหยังแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันทั่วเพราะว่าพื้นที่ ก็ถือว่าหลายนะ การเฮ็ดโคกหนองนากัน สำหรับบ่าวเเขกว่าพื้นที่ส่ำนี่แหละพอดี พอให้เราขยับขยายไปเรื่อยๆหั้นนะกว่าเราสิปลูกทั่วก็หลายปีเด้ พื้นที่สี่ไร่ สามสี่ไร่นี่ก็ได้ ก็กว่าเราสิปลูกทั่วนี่ก็ใช้เวลาหลายปีบ่จำเป็นต้อง เฮ็ดหลายแรงน่ะนะเฮ็ดส่ำนี่ก็พอดีเห็นบ่ต้น หมากไม้หมากตอกเพิ่นน่ะ เริ่มวางแผนใกล้สิเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเด้บัดนี้ บักนาวก็เริ่มให้หน่วยแล้ว นี่แหละครับก็คือเทคนิคดีๆที่บ่าวเเขกพาพี่น้องมาเบิ่งมาแชร์มาชมนั่นนะ มาแชร์มาชมพามาเบิ่งส่วนนี้ก็จะเป็น อ่าฝรั่งกิมจู เห็นบ่เริ่มลงต้นไม้ต้น หยังแล้ว แต่หังบ่ทันหลายแต่ว่าอีกจักหน่อยนี่หลายเด้ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือหม้องเพาะเมล็ดพันธุ์ นี่ตัวนี้ก็ปลูกบักพริกจักหน่อยเพิ่นก็เอาลงไปปลูกอีกก็เพาะเพาะเพาะไปเรื่อยๆนี่ สำหรับมื้อนี้ก็ ถือโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อท่านสิบ่ได้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากบ่าวเเขก สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำอำลาพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ